สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับอาจารย์บอลนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ วันนี้อาจารย์บอลนะครับ พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาตรวจดวงชะตา ดูดวงชะตากันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะ ในเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ดวงจะดี หรือดวงจะ ไม่ดี หรือมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ พิมพ์วันเกิดของตัวเองได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ใครที่เกิดวันอาทิตย์ พิมพ์วันอาทิตย์ไว้ได้เลยนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ สำหรับ สอง สาม เรื่องนะครับ กองแรกเป็นเรื่องของการงานนะครับ กองที่สองเป็นเรื่องของการเงิน และกองที่สามเป็นเรื่องของ ความรักนะครับ การงานของคุณเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันนะครับ การงานช่วงนี้นะครับ มีเรื่องให้ต้องลำบากใจนะครับ มีเรื่องให้ต้องสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานมากพอสมควรนะครับ การที่เรา เอ่ออยู่นิ่งๆนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจ ในเสียงรบกวนนะ ไม่ต้องไปใส่ใจในอุปสรรครอบข้างรอบกาย จะทำให้คุณได้ ผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานในตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ อาจารย์มองดูว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จ นะครับ หรือ การงานค่อนข้างจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในช่วงปลายเดือนนะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก็การงานค่อนข้างดี ดีขึ้น ดีขึ้นนะครับ แต่ต้นเดือนเนี่ยการงานอาจจะ มีปัญหาขลุกขลักบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งสติ เกี่ยวกับการทำงานไว้นะครับ ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ การเงินนะครับ การเงินในช่วงนี้นะครับ การที่คุณกำลัง เอ่อ มีความคิดที่จะใช้เงิน หรือมีความคิดที่จะบริหารเงิน หรือทำอะไรเกี่ยวกับการเงินบางอย่างนะครับ อาจารย์มองดูว่าในระยะนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ การใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างที่จะผิด หรือ เอ่อ เจออุปสรรคเกี่ยวกับการเงินพอสมควร นะครับ อาจจะมีเรื่องของการหมุนเงินนะฮะ หมุนเงินไม่ทัน หรือหมุนเงินแล้วมันมีปัญหา นะครับ การบริหารการจัดการเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างมีความ สับสน มีความไม่ลงตัว ไม่ลงรอย มี ต้อง ต้อง ต้องใช้การจัดการบริหาร เกี่ยวกับการเงินเยอะพอสมควรนะครับ อาจจะต้องตั้งสติเหมือนกันแหละกับเรื่องของการงานนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินใน ในเดือนตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้น แต่ถามว่ามัน เอ่อ การเงินคุณจะสามารถทำให้มันดีแล้วมันผ่านพ้นไปได้ ได้ ได้ไหมนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ จะสามารถทำแล้วผ่านพ้น ดีขึ้น นะครับ ในเรื่องของการเงินนะ ทำแล้วมันดีขึ้น โฟลว์ขึ้น สะดวกขึ้น ผ่านพ้นไปได้ดี นะครับ มองดูว่าค่อนข้างจะ ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ขึ้นสองเหรียญปิดท้ายเนี่ย สองเหรียญมันคือความหมุนเวียนนะ ทำอะไรสองอย่างบางอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วมันอาจจะมีความ สับสนในบางเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินใช้จ่ายเงินนะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เหนื่อยนิดนึง แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ความรักนะฮะ ความรัก ความรักอาจารย์ได้ King นะครับ ถือถ้วยแล้วก็เจ็ดเหรียญนะครับ King of Cup นะครับ เป็นเรื่องของเอ่อ การที่ได้ เจอนะครับ คนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เข้ามาในตัวคุณ เอาคนโสดกันแล้วกัน คนโสดมีโอกาสที่จะได้ เจอคนที่มีเสน่ห์ มีอายุมากกว่า มีความเป็นผู้นำมา เข้ามาทักทาย เข้ามาพูดคุยกับคุณได้ แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องรอคอยนิดนึงนะครับ ใช้ เวลาในการปรับตัวปรับใจในเรื่องของความรัก นิดนึงนะครับ แต่ก็ถามว่ามัน ผ่านพ้นไปได้ดีไหม ก็ก็ดีนะ นะฮะ แต่ขึ้นเจ็ดเหรียญอ่ะ เจ็ดเหรียญจะเป็นเรื่องความรอคอย นะครับ คนมีคู่ล่ะ คนมีคู่อาจจะ มีไฟในช่วงแรกๆ ต้นเดือนแรกนะ มีไฟ มี มีบางอย่างที่แบบกระตุ้นอารมณ์ แต่พอหลังๆ ปลายเดือนเงี้ย รู้สึกมันชินชาชาชิน หรือมีอะไรต้องแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม นั่นเองนะครับ เป็นไงล่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณเอง วันนี้อาจารย์บอลแล้วก็ ช่อง DuangDD Channel นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเปิดดวงดูดวงชะตานะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ดแปดเก้า นะครับ หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ดแปดเก้า แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ